สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ อาการหลังจากที่ไปฉีดแอสตร้ามานะคะ เข็มแรกค่ะ ไปฉีดวันแรกก็ประมาณเอ่อไปฉีดวันแรกวันที่ สิบแปดอ่าเก้าโมงสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นวันที่ สาม แล้วนะคะอ่าจะเล่าให้ฟังว่าตอนประมาณวันที่สิบเอ่อสิบเก้า เมื่อวานนะคะ ตอนประมาณเที่ยงอะค่ะ ก็จะรู้สึกว่ามีไข้อะค่ะ ก็เลยทานยาพาราไปแล้วก็พักผ่อนค่ะ ก็หลังจากนั้นตื่นมาก็รู้สึกเหมือนอาการก็จะเริ่มปกตินะคะ แต่พอดึกๆค่ะก็จะเริ่ม รู้สึกว่าเหมือนเป็นไข้อีกครั้งหนึ่งก็เลยทานยาไปแล้วก็นอนหลับไปค่ะ ตื่นมาเช้าวันที่ ยี่สิบ ก็รู้สึกเหมือนจะปกติอะค่ะ ก็เลยเตรียมตัวก็คือลุกมาอาบน้ำเตรียมตัวแล้วก็ว่าจะไปหาอะไรอาหารเช้าทานแล้วก็ เตรียมตัวจะซักผ้า แต่ตอนนี้นะคะทุกคนคะประมาณ เก้าสามสิบห้า ก็เริ่มรู้สึกแบบเหมือนงอแงงอแงเหมือนเหมือนอาการไข้อะจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะดูอาการสักพักถ้าเหมือนจะไข้ขึ้นอีกก็จะทานยา ไปแล้วก็พักผ่อนนะคะ ส่วนบริเวณแขนก็ตอนนี้ก็มีอาการเจ็บเล็กน้อยแล้วก็เริ่มหายแล้วค่ะทุกคน ก็เป็นอาการของกิฟเองนะคะที่ไปฉีดตัวแอสตร้ามา แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย